จริงก็คือรัฐบาลของที่เนี่ยก็ยังทำงาน
ยังมีรัฐบาลอยู่นะ
ใช่ยังมีรัฐบาลก็คือทำงานอยู่
ไม่เหมือนรัฐบาลไทย มีก็เหมือนไม่ได้ทำงาน คือเมื่อปี 1962 ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเนี่ยได้นำเรื่องเขาพระวิหารนะฮะมาสู่การพิจารณาของ
อืม
ICJ ทำไมถึงอยากมาเรียน hotelier เนี่ยที่ประเทศนี้ทำไมเธอไม่ไปเรียนประเทศอื่นส่วนใหญ่ที่มันดังๆเนี่ยเขาไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์
สวิสอ่ะฮะ เพราะว่า
เราจะตัดต่อทำให้เม็ดเลือดขาวของเขามีความสามารถเหมือนเราไป boost พลัง แล้วพอเราฉีดยากลับเข้าไปเนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถรักษามะเร็งได้
พื้นฐานของภาษาดัชเนี่ยใกล้เคียงกับภาษาอังกฤษมาก ทั้งคำศัพท์แล้วก็ grammar เรื่อง tense อะไรพวกเนี้ยค่ะ คือเหมือนกันเลยแต่
โอเคอยากเห็นอะไรในเมืองไทย
โอ้
เอาแบบตรงๆเลยเหรอ อยากเห็นคุณพิธาได้โอกาสในการเป็นนายกค่ะ
เธอเป็นติ่งส้ม
ก็เลยแบบได้งานแรกเนี่ยทำในแลบตรวจสเปิร์ม
ว้าย นี่ก็ตรวจสเปิร์มแต่ไม่ได้ทำในแลบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ PAVIN Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่กรุงเฮกนะฮะหนาวนิดนึงแต่ยังหนาวพอทน <laughs> ข้างหลังนะฮะที่เห็นเป็นอาคารสวยๆนี่นะฮะคือเป็นอาคารรัฐสภาของประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะแต่วันนี้เราจะมา uncover เฮกกันโดยมีresident 2 คนนะฮะสาวไทย 2 คนที่มาอาศัยอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะแล้วก็อยู่ที่เมืองเฮกนี่แหละนะฮะจะมาเป็นไกด์ให้เราเชิญเลยครับสาวๆ2คนมานะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
นี่เขาไม่ใช่พี่น้องกันนะเธอไม่ต้องเดานะฮะคนนี้คือไนท์ค่ะ
ไนท์ค่ะ
นินค่ะ
ดันชื่อคือใกล้เคียงกันด้วยเหมือนฝาแฝดไม่ใช่มุนินกับอะไรนะ
นินมุตา
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นพี่น้องตบหัวจิกจนตบกันไม่มีนะไม่มีสองคนเนี่ยจะพาผมเนี่ยเดินผ่านใจกลางเมืองของเฮกแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราจะขอคุยกับไนท์ก่อนว่านิ้งเนี่ยจะอยู่กับเราด้วยนะฮะแต่ว่า
มุนินมุไนท์
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันตอน2เราเดินไปคุยไปเลยมะนะไปเอานิดนึงก่อนผู้เชี่ยวชาญก่อนข้างหลังเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงอ่ะ
ได้ค่ะ ก็คืออันนี้นะคะภาษาดัตช์เราเรียกว่า Binnenhof ก็คือเป็นอาคารรัฐสภาของเนเธอร์แลนด์ก็คือจะเป็นอาคารที่ทุกวันนี้ยังใช้อยู่จริงก็คือรัฐบาลของที่เนี่ยก็ยังทำงาน
ยังมีรัฐบาลอยู่นะ
ใช่ยังมีรัฐบาลก็คือทำงานอยู่
ไม่เหมือนรัฐบาลไทย มีก็เหมือนไม่ได้ทำงานนี่เธอไปว่าพรรคเพื่อไทยเขา
หนูยังไม่ได้พูดเลยค่ะอาจารย์
ฉันพูดเอง
ขอเพิ่มเติมที่อาจารย์พูดหน่อยว่าเฮกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของรัฐบาลก็คือเป็นที่ตั้งที่เป็นองค์กรระหว่างประเทศเยอะแยะมากทั้งศาลโลกหรือว่าเป็นองค์กรแบบ UNSCC อะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือจะอยู่ที่นี่หมดเลย
เข้าใจ
ในขณะที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยยังเป็นเมืองหลวงนะคะแต่ว่าเป็นเมืองหลวงใน
เมืองของประเทศเนเธอร์แลนด์
ของประเทศเนเธอร์แลนด์ก็คือเป็นในทางเขาเรียกอะไร official
โอเค โอเคขอบคุณมากที่ให้ความรู้ตรงนี้คือ
ใช่
ผมเนี่ยจริงๆไม่ใช่คนแปลกหน้าของเฮกจริงๆก็มาเฮกหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็ในช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยก็เคยได้มาใช้ชีวิตที่ไลเดนหลายเดือนเหมือนกันได้ทุน
อืม โอ้
ก็เลยเดินทางจากไลเดนมาเฮกเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะฮะอันนึงเนี่ยที่ชอบก็คือมันมีองค์กรระหว่างประเทศเยอะอย่างที่อยู่บอก
ค่ะ มาก
รวมถึงอันที่สำคัญที่สุดในสายตาเราเนี่ยคือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ก็คือ International Court of Justice
ใช่ค่ะ
นะฮะขอให้ข้อมูลตรงนี้นิดหนึ่งว่าความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเมืองไทยที่เกี่ยวข้องกับ ICJ เนี่ยนะฮะคือเมื่อปี 1962 ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเนี่ยได้นำเรื่องเขาพระวิหารนะฮะมาสู่การพิจารณาของ
อืม
ICJ ที่เฮกนะฮะแล้วผลคือเราแพ้นะฮะ <laughs> เป็นการตัดสินให้กัมพูชาเนี่ยเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในเขาพระวิหารแต่เอาไม่คุยตรงนั้นละเอาเป็นว่ากลับมาคุยกันดีกว่าว่าไนท์เนี่ยมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ได้กี่ปีละ
ค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ปีที่5ค่ะย้ายเข้ามาอยู่เนเธอร์แลนด์ได้5ปีแล้วตอนนี้ก็คือถือสัญชาติดัตช์แล้ว
เธอทำไมเธอเลือกประเทศแปลกมาก คือถ้าเป็นฉันฉันจะไม่เลือกประเทศนี้ ไม่ใช่ไม่มีอะไรไม่ชอบนะ แต่ฉันรู้สึกว่ามัน
ไม่ชอบผู้ชายดัตช์ส่วนตัวหรือเปล่าคะ
ภาษาดัตช์ ผู้ชายคือผู้ชายอะไรเนี่ยมันก็ชอบหมดนะแต่แบบแต่เราคิดว่าภาษาดัตช์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะยากโอเคเล่าประวัตินิดนึงที่มา
ได้
สั้นๆ
คือจริงๆแล้วอ่ะประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศอันดับหนึ่งนะคะที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษได้ดีที่สุดในโลกเออไอ
ดีกว่าประเทศอังกฤษเหรอ
ไม่หมายถึงว่าที่ไม่ใช่ native speaker
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่ซึ่งก็เลยนายว่าอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันเป็นประเทศที่น่าสนใจมากแต่ว่าตอนที่นายย้ายมาเนี่ยเพราะว่าติดตามสามีมา
เออ
เออสามีเนี่ยก็คือเป็นนักเรียนไทยเหมือนกันเลือกที่จะมาเรียนประเทศนี้พอเขาเรียนจบเนี่ยเขาก็ตัดสินใจว่าเขาไม่อยากกลับประเทศไทยแล้ว
เออ
เออนายก็เลยแบบว่าอ้าวเราไม่มีทางเลือกแล้วเราอยากอยู่ด้วยกัน
ฉันสรุปนะว่าสามีเธอชังชาติ
เกลียดชาติชังเขา
เหมือนกับที่ฉันก็ชังชาติพูดเล่นนะคือโอกาสของการทำงานโอ่กาสในชีวิต
หนู ใช ใช่เอาจริงๆหนูว่าดีด้วยซ้ำเพราะเขารู้ตัวก่อนที่จะเกิดกระแส ยกย้ายอืม
โยกย้ายมันทำให้จริงๆอาจจะทำให้ง่ายกว่านะตอนนั้นพอมันเป็นกระแสโยก่ย้ายอาจจะยากนิดนึง
ใช เพราะจริงๆการมาเป็นวีซ่านักเรียนแล้วก็ทำงานต่อในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะทำให้มีโอกาสหางานได้มากกว่าด้วย
นั่นคือปีคศอะไรพอจำได้ไหม
อืม เออสามีย้ายมาตั้งแต่ตอนประมาณ2010 2014ค่ะย้ายมาเรียนปีหนึ่งที่นี่
แล้วนั่นคือเป็นปีที่ไนท์เนี่ยย้ายมาเลยหรือเปล่า
นายย้ายมา2000ประมาณ2019 20 21 22 23 2019ค่ะ
โอเคก็ประมาณ 5-6 ปีแล้ว
ใช่ค่ะประมาณ5 ปี
แล้วตอนนี้ก็เป็นคนดัชไปแล้ว
ใช่ค่ะถือพาสปอร์ตดัชแล้ว
ตอนมาแรกๆเนี่ยรู้สึกว่ามันยากมาที่จะมาเริ่มต้นชีวิตที่ประเทศเนเธอร์แลนด์
อย่างที่อาจารย์บอกเลยเพราะที่เนี่ยใช้ภาษาดัชดัชเนี่ยมันจะมีความแบบคล้ายๆเยอรมันอ่ะมันไม่ง่ายนะคะเอาจริงๆนะเทียบกับเยอรมันอ่ะมันจะมีความยากกว่าตรงเยอรมันเนี่ยเขาจะมี grammar แบบ strict เลยแต่เนเธอร์แลนด์เนี่ย grammar มันอ่ะจะใช้ตามใจฉันคือเวลาเราถามคนดัชอะคนดัชก็จะตอบไม่ได้ว่าอันเนี้ยมันควรใช้กฎแบบไหนเพราะฉะนั้นเราต้องมี common sense สูงมากในการใช้เพราะฉะนั้นภาษาบ้านเนี้ยยากมาก
แต่ตัดเรื่องปัญหาเรื่องภาษาไปเนี่ยนะฮะซึ่งในสุดแล้วเนี่ยนายก็ได้ใช้เวลาในการเรียนภาษานี้ถูกไหมเรื่องการประกอบอาชีพเนี่ยเริ่มต้นยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ คือไนท์เนี่ยจบเทคนิคการแพทย์จากที่ไทย ก็จบจากมขอนแก่น แล้วพอเรียนจบเนี่ยก็คือ
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอแทรกอันนี้อาชีพเดียวกับคุณหมอพรทิพย์หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่โอเคไม่ใช่โอเคค่ะโอเค
ก็คือปกติคนที่จบเนี้ยมันก็จะทำแลบทีเนี้ยตอนนายย้ายมางานแรกเลยเนี่ยก็คือ4-5 เดือนเนี่ยนายหางานได้ที่นี่โชคดีมากคือใช้งานที่หาภาษาอังกฤษได้เยอะมาก เพราะว่าเหมือนเขามีความ open ต่อ international สูงอะค่ะนายก็เลยแบบได้งานแรกเนี่ยทำในแลบตรวจสเปิร์ม
ว้าย นี่ก็ตรวจสเปิร์มแต่ไม่ได้ทำนี่แหละ แต่แล้วนี่จะผ่านไหมเนี่ยบวกบวก18บวกบวก ไม่เอาไม่เอาตัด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 กลับไปเรื่องซีเรียส
อันนี้คือตัดทิ้งหรือว่าตัดออกอากาศ
ตัดเอาเข้ามาอยู่
แล้วทีเนี้ยก็ทำได้สักประมาณปีหนึ่งแล้วไหนก็ย้ายไปทำเขาเรียกว่า pharmaceutical company ก็คือทำงานแบบเกี่ยวกับพวกผลิตยาค่ะ
โอเค ยา
ตอนนี้ก็ทำหน้าเป็นcell therapy specialist ก็คือผลิตยารักษามะเร็งโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเทคโนโลยีCAR-T
เลิศ
ที่ยังไม่เข้าไทยด้วย
เลิศอันนี้ถือว่าเป็นงานค่อนข้าง high-end เลยนะเธอแล้วมันก็เป็น
ใช่ค่ะก็คือ
specialist นะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะในชอบงานนี้มากเพราะจริงๆอ่ะมันเป็นงานที่เราอ่ะตัดต่อเลือดมนุษย์ เออก็คือแบบพอได้เลือดจากคนไข้มะเร็งแล้วเนี่ยเราจะตัดต่อทำให้เม็ดเลือดขาวของเขามีความสามารถเหมือนเราไป boost พลัง แล้วพอเราฉีดยากลับเข้าไปเนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถรักษามะเร็งได้ มันจะไปกินเซลล์มะเร็ง
อ่ะ นี่เป็นงานที่ทำในปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะเป็นปัจจุบัน
แล้วก็ไนท์ก็อยู่อาศัยอยู่ในเมืองเฮกถูกไหม
ใช่ค่ะตอนนี้อาศัยอยู่ในเมืองเฮก
มีแผนจะย้ายออกไปไหนอะไรไหมอย่างยังไง
มีค่ะก็คือตอนนี้ในซื้อบ้านแล้วก็คือจะอยู่ใกล้ๆอัมสเตอร์ดัมก็คือจะย้ายไปอยู่อัมเมเรอร์
โอเค
ก็คือตลาดบ้านที่นี่ก็จะแบบค่อนข้าง crazy แล้วก็มันก็จะแบบราคาสูงมากเพราะฉะนั้นกว่าจะซื้อบ้านได้เนี่ยก็พอ
เข้าใจ จะย้ายไปเมื่อไหร่เนี่ย
ประมาณเดือนตุลาค่ะจะย้ายไปตุลา
โอเค โอเคเอาอย่างนี้โอเคนี่เราได้ทราบเรื่องเล็กน้อยละของไนท์เดี๋ยวเราจะตอนหน้าเราจะสวิตช์ไปคุยกับนินบ้างแล้วเดี๋ยวตอนจบที่3เนี่ยนะฮะอยากจะคุยเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมของคนไทยที่เนเธอร์แลนด์ซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่ผมมาที่เมืองนี้แหละนะฮะรวมถึงอยากจะให้คุยเรื่องความเห็นทางด้านการเมืองนิดนึงอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคุยแบบเอากลับบ้านได้นะ <laughs> ไม่ได้คุยแบบกลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวไงกลับมาตอน2มาฟังเรื่องของนินกันนะครับ อ้าวเรากลับมาอีกแล้วเธอนิดนึงก่อนอากาศวันนี้นะ ใช้ได้อยู่จริงๆเธอสองคนเนี่ย overdress ใส่เยอะไป มันต้องใส่บางๆแบบนี้ สวยๆ เงินเงิน
เผอิญว่ามีสามีแล้วอะ ก็เลยแบบว่าต้องปกปิดนิดนึง
ก็ปกปิดตัวเอง เออเอาสิ
เราต้องแบบรักนวลสงวนตัวค่ะ
เออ เอาสิเอาล่ะกลับมาคุยเรื่องสาระกันดีกว่า เมื่อกี้เราจะคุยกับไนท์ไปแล้วนะ คือ
ค่ะ
อาชีพคือนอกจากตรวจสเปิร์มแล้วตอนนี้ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับผลิตยา
ผลิตยา
pharmaceutical นะฮะ เรากลับมาคุยกับ
มุนินค่ะ
มุนินนินมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ตั้งแต่ปีไหนอะ
นินมาเป็นนักเรียนปี 2017 ค่ะ
โอเค
นินมาต่อปริญญาตรีใบที่ 2 การโรงแรมค่ะ
โอเค
แล้วก็พอหลังจากนั้นนินก็เจอแฟนที่นี่แล้วนินก็เปลี่ยนวีซ่าจากวีซ่านักเรียนเป็นติดตามคู่สมรสชาวดัชค่ะอ้าว
โอเค เอาเป็นอย่างแรกเลยก่อนคือทำไมถึงอยากมาเรียน hotelier เนี่ยที่ประเทศนี้ทำไมถึงไม่ไปเรียนประเทศอื่นส่วนใหญ่ที่มันดังๆเนี่ยเขาไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์
สวิสอ่ะฮะ เพราะว่าตอนทำงานที่เมืองไทยอะค่ะ ตัว GM อะเป็นคนดัช
โอเคมันเขาให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว ว่าเขาหล่อ
นี่คืออะไรอ่ะอ๋อคืออยากจะเป็นผู้ชายในฝัน
ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยคิดมาตลอดเลยว่าเฮ้ย ผู้ชายดัชอะมันหน้าตาดีอะแบบมันหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเราต้องมาเจอของจริงว่ามันจริงไหม
เธอฉันขอแทรกนิดนึงนะขอกลับไปเรื่องไร้สาระนิดนึงนะ
อ่าฮะ
ฉันก็กินผู้ชายหลากหลาย
<laughs>
แต่ผู้ชายดัชมันไม่เคยอยู่ใน list ของเราเลยอ่ะคือเมื่อไหร่บอกเขาว่าไม่เคยกินนะคือรู้สึกว่าเรามันเป็นอาหารที่เรากินครั้งนึงแล้วรู้สึกว่าเรา
ไม่อยากไปต่อ
ไม่อยากไปต่อแต่ฉันอาจจะผิดไงอาจจะผิดบอกเลยหรือ
อือหือ อาจจะผิดคน
อาจจะผิดคนประการที่สองคือหรือเราอาจจะอยู่นานไม่พอ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้ชิมอาหารที่มันเป็นอาหารท้องถิ่นจริง ๆ
อืมแต่มันน่าเบื่อนะ
ถูกไหม อย่าพูดเองละแต่หยุดไม่เอาเอาเรื่องกลับไปเรื่องซีเรียสต่อเพราะฉะนั้นการมาเนเธอร์แลนด์เนี่ยของนินเนี่ยกับไนท์มันต่างกันตรงนี้ใช่ไหมของ you ก็มาโดยที่มาเรียนแล้วก็นี่ก็เจอเพราะฉะนั้นแฟนของ
<laughs> โอเค ค่ะ ค่ะ
you เนี่ยซึ่งในปัจจุบันคือเป็นสามีไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นคนดัตช์จริงๆ
ค่ะ
เธอฉันไม่ได้บอกว่าเธอแฟนเธอไม่ใช่เป็นดัตช์เทียมนะแต่หมายถึงว่านี่คือแบบว่าเป็นคนขาวอะนะฮะเป็นดัตช์วันนั้นเนี่ยที่มาเจอปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อือหือ
เรียนจบปุ๊บแล้ว
ค่ะ
นินทำอะไรต่อ
โอเคพอเรียนจบอะค่ะช่วงนั้นมันโควิดพอดีนินก็เลยต้องมาทำงานที่อัมสเตอร์ดัมเพราะว่าแถวบ้านแฟนอะค่ะมันอยู่ติดกับเยอรมันมันก็เลยแบบมันหางานไม่ได้เนาะเพราะว่าตรงนั้นเป็นเมืองเล็กนินก็เลยต้องเข้ามาอัมสเตอร์ดัมแล้วก็ติดเรื่องภาษาด้วยที่เรายังพูดดัชได้ไม่คล่องอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ ตลอดเวลาก็ต้องเรียนถูกไหม
ใช่ค่ะต้องเรียนเพราะว่าเราวางแผนว่าเราจะขอ
โอเค
citizenship เราก็เลยต้องสอบภาษาให้ผ่านด้วยค่ะ
เข้าใจตรงนั้นใช้เวลานานแล้วยากไหม
จริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากเพราะว่าพื้นฐานของภาษาดัชเนี่ยใกล้เคียงกับภาษาอังกฤษมากทั้งคำศัพท์แล้วก็ grammar เรื่อง tense อะไรพวกเนี้ยค่ะคือเหมือนกันเลยแต่การออกเสียงอ่ะมันต่างกัน
โอเค โอเค
มันก็เลยทำให้เราฟังภาษาดัชยาก
แล้วพอหลังจากวันที่โจเรียนจบปุ๊บแต่งงานปุ๊บเนี่ยงานหลักของเราคืองานอะไรที่ทำ
ค่ะ ทำงานโรงแรมค่ะ
อ่ะก็ตรงกับที่เราเรียน
ใช่คือจริงๆอ่ะนินทำงานโรงแรมตั้งแต่นินอยู่ไทยแล้วแล้วนินก็เลือกมาเรียนการโรงแรมที่นี่ค่ะแล้วพอจบการโรงแรมที่นี่ก็คือทำโรงแรมต่อเลย
โอ้ก็พูดอย่างนี้สมหวังนะจริงป่ะ
ค่ะ
ส่วน lucky in love ใช่ไหม lucky in job คือได้งานที่อยากทำ
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้แต่งงาน
ค่ะ
มีลูกก็แบบ
ยังไม่มีค่ะ
คิดว่าจะมีไหมหรือยังไม่รู้
ยังไม่รู้ค่ะแล้วแต่สถานะทางการเงิน
ฉันลืมเธอไปเลยเธอคิดว่าจะมีลูกไหมเนี่ย
อาจจะอีก2-3 ปีค่ะ
โอเคโอเคไม่หรอกถามอย่างนั้นแหละคือจริงๆมันเป็นประเด็นที่ ไม่มีความสำคัญอีกแล้วอะคือไม่ใช่หมายความว่า
ใช่
ใช่
ไม่หมายความว่าเราไม่เชื่อในสถาบันครอบครัวนะแต่ว่าคนรุ่นใหม่ที่เราเจอเนี่ย
มันเป็น option ไปแล้วเนาะการมีลูก
มันเป็น option ไปแล้วคือมีหรือไม่มีเนี่ยคือมันเป็นขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยอ่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับที่อยู่พูดเมื่อกี้เป๊ะเลยต้องดูเงินก่อนใช่คือถ้าจะมีลูกแล้วแบบเลี้ยงไม่ดีไม่มีเงินอะไรเงี้ยอย่าดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ คือพอเรามาอยู่ในสังคมที่ต่อให้เขาจะมีการ support จากรัฐบาลนะคะแต่เรื่องใหญ่ที่รัฐบาล
อืม
support คือเรื่องเงิน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการมีลูกอะค่ะยังไงเรื่องเงินก็สำคัญแบบอันดับหนึ่งรองมาคือวุฒิภาวะของพ่อแม่
ถูกต้อง
ว่าเราจะเลี้ยงลูกออกมายังไงให้ไม่เป็นภาระของสังคม
นี่พูด นะเหมือนกับมีลูกแล้วนะ
หนูเรียนจิตวิทยามา
เอาสิฉันเอาตำราฟาดหน้าเธอเลยนะ
<laughs>
parenting ใช่ไหม
เรียนด้วยค่ะ
เอา parenting book เนี่ยฟาดหน้าเลย
<laughs>
แต่มาถึงจุดนี้ยืนทำงานโรงแรมอยู่ป่ะ
ไม่หรอกค่ะเพราะว่าสามีซื้อบ้านในเมืองที่ติดกับเยอรมันนะคะก็เลยต้องย้ายกลับไป
เดี๋ยวก่อนที่เธอก็ย้ายนี่เขาจะย้ายสรุปไม่
ใช่
ใครเหลือเฮกแล้วเกิดฉันมาวันหลังจะทำไงเนี่ย
มันแพงค่ะมันแพง
เธอไปอยู่เมืองไหนเนี่ย
อยู่เฮงกะโล
อยู่อัลเมียเรอร์ค่ะเดี๋ยวไปรองรับอยู่ที่นั่น <laughs> ใกล้ๆอัมสเตอร์ดัม
ชื่อแบบว่าเธอเหมือนแบบเธอชวนจะไปหนองคาย
ใช่มันเพราะว่ามันอยู่ในภาคอีสานของเนเธอร์แลนด์ค่ะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนขอเหตุผลนิดนึงทำไมถึงย้ายไปอยู่ตรงนู้น
อือฮะ เพราะบ้านแฟนอยู่ตรงนู้นค่ะ แฟนเขาเป็นคนที่เมืองนั้น
แล้วเธอจะทำรายงานตรงนู้นอ่ะ
อ๋อเพิ่งได้งานก็คือ
ก็งานตรงนู้นด้วย
ใช่ คืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เปลี่ยน mindset เลยเนาะเพราะว่าเราอะคิดว่าถ้าเราเรียนจบปริญญาตรีมาเราแบบต้องได้งานแอดมินได้งานออฟฟิศอะไรแบบเนี้ย แต่ด้วยความที่ตลาดงานตรงนั้นนะคะมันมี choice ให้เราเลือกน้อยแล้วเราเป็นคนต่างชาติด้วย เราก็เลยต้องยอมลดอีโก้ของเราว่าเฮ้ยถ้าเราอะต้องเปลี่ยนสายงานจากงานโรงแรมเนี่ย ไปเป็นสายงานที่เขาผลิตอาหารนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็น
โอเค
food processing ซึ่งเขาจะผลิตพวกแบบครัวซองแช่แข็ง
อ่า
แล้วก็ทำขายส่งซัพพลายเออร์ของโรงแรมอะค่ะ
เออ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 
แล้วทีนี้นินก็ โดน HR เขาหมายหัวเหมือนกันนะตอนที่สัมภาษณ์เขาบอกว่าดูจากวุฒิการศึกษาเราอะ
เออ
เราอะ over qualify แล้วเขาก็เลยกลัวว่าเราอะจะทำได้แป๊บเดียวแล้วก็ไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอโอเค เออเออพอเราพบมันอาจจะมีความรู้สึกนั้นจริงๆนะเพราะว่าการที่อันนี้จากมุมมองของคนที่เป็น
ใช่ใช่ค่ะ เป็น HR เลย้
เจาของบริษัทหรือ HR อะไรเงี้ยว่าการที่อยู่เอา
ค่ะ
not put the right man in the right job อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ถึงอาจจะ
ใช่ค่ะ
happy ในระยะแรกเนี่ยแต่ในสุดแล้วเธอรู้สึกว่าเธอ
อือฮึ
over qualify เนี่ยบางทีมันค่นมันอยากไป
ใช หาสิ่งที่ดีกว่าใช่
หางานที่ดีกว่า exactly นะแต่ต้องทำอย่างนี้ก่อนนะดีกว่าเพราะจริงๆอาจจะไม่ได้ดีกว่าก็ได้นะฮะ
ใช่ แล้วในมุมของ HR ก็คือว่าอ่ะสมมติว่าเราเริ่มงานแล้วเขา training ให้เราแบบ2 week อย่างเงี้ย มันก็คือการลงทุนของบริษัทแล้ว แล้วถ้าเราแบบเฮ้ยเราทำ2 week แล้วรู้สึกว่าเราไม่ happy แล้วเราออกคือกระบวนการ recruitment มันต้องเริ่มใหม่หมดเลย ซึ่งทุกอย่างมันแบบเป็นการลงทุนหมดทั้งเงินและเวลานินน่ะก็เลยบอกว่าคือนินน่ะรู้สึกว่าอิ่มตัวกับงานโรงแรมแล้วแหละ
เข้าใจ อืมอืม อืมอืม
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าการทำงานโรงแรมในประเทศเนี้ย มันไม่ตอบโจทย์เราแล้ว
เออ
ตอนที่สัมภาษณ์อะค่ะก็เลยบอกเหตุผลเขาไปว่าเอ้ยตอนที่เราทำงานโรงแรมเนี่ย เราได้ทำงานเกี่ยวกับไอ้พวกอาหารแช่แข็งอะไรพวกนี้แหละเราก็เลยอยากรู้ว่าไอ้กระบวนการผลิตมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่แบบเราอบในเตาอบเนี้ย
เป็นยังไงอืม
คุณภาพมันออกมาเหมือนกันทุกครั้ง
อืมอืมอืมเป็นการเรียนรู้ด้วยนะ
ใช่เป็นการเรียนรู้แล้วเขาอะก็เลยถามว่าแล้วทำไมถึงแบบต้องเป็นตำแหน่งนี้
อืม
นีน่ะก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบฉันคาดหวังว่าฉันจะเติบโตในสายงานเนี้ยเพราะฉะนั้นฉันเลยคิดว่าฉันต้องเรียนรู้ตั้งแต่ต้นคือเริ่มจากศูนย์ฉันต้องรู้ทุกอย่างที่นี่เพราะฉะนั้นการที่ฉันขึ้นไปเป็นหัวหน้าฉันจะได้ขึ้นแบบอย่างมั่นใจว่าฉันรู้ทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค เออ เรียกว่าเป็นการลงทุนค่อนข้างดีคือลงทุนแต่แรก
มาก ค่ะ
เออเอาล่ะคืออันนี้ได้รู้เรื่องของทั้งสองคนละพอคร่าวๆซึ่งเรื่องน่าสนใจมากแล้วก็มาคนละสายเลยแต่เดี๋ยวตอนหลังเนี่ยนะเราจะชวนทั้งสองคนนี่แหละคุยเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ที่เนเธอร์แลนด์โดยเฉพาะการอยู่กับชุมชนคนไทยแล้วก็รวมการจัดกิจกรรมต่างๆด้วยนะฮะแล้วก็รวมถึงมุมมองด้านการเมืองนิดนึงกลับมาชมกันตอนสุดท้ายรับรองแซ่บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะตรงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงใจกลางเมืองของเดนฮาร์กเลยค่ะ
ตรงนี้ที่เขามาหากินกันคือตรงกลางคืนนะป่ะ
ใช่ค่ะ
เขาหากินตลอดเวลาอาจารย์เขาไม่ได้หากินแค่กลางคืน
หากินตลอดเวลาตรงนี้เป็นเหมือนแบบ shopping center แล้วก็มีรวมถึงแบบพวกบาร์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ร้านอาหารด้วย
จริงๆเขาก็หากินในอัมสเตอร์ดัมนะเรามาหากินไกลมากไปเดินไปเดินไปคุยไปเดี๋ยวกลับมาคุยตอนสุดท้ายกันนะฮะก็คือสองคนนี้เป็นสองคนในหลายๆคนที่เป็นแม่งานในการจัดงานครั้งนี้นะฮะซึ่งผมก็มาทำกิจกรรมอ่ะก็คือจริงเรามาครั้งนี้เ
ใช่ใช่
เป็นครั้งที่สองแหละ
ป็นครั้งที่สองใช่แล้วกี่ปีแล้วอ่ะ
2 ปีก่อนค่ะตอนเดือนมีนาตอนวันเกิดอาจารย์พอดีใกล้ๆกัน
2 ปีค่ะ
โธ่ทำไมมันนานแต่มีคนบอกว่าฉันกลับมาครั้งนี้นะฉันดูเด็กขึ้น
อ่ะแน่นอน
ค่ะด้วยทรงผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ดูเด็กขึ้น
ก็อย่าบอกกินน้ำเยอะๆวันละ5 ลิตร
นอนวันละ16 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเอานินก่อนตอนนี้ community คนไทยที่นี่เป็นยังไงบ้าง
มันมีหลายกลุ่มเนาะอาจารย์เพราะว่าคนหลากหลายช่วงวัยมากแล้วก็ด้วยเหตุผลที่เขามาที่เนเธอร์แลนด์นะคะมันมีหลายอย่างเนาะแบบบางคนก็แต่งงานกับสามีแล้วย้ายมา
เออ เออ
บางคนก็เป็นนักเรียนแล้วย้ายมา บางคนก็คือแบบเรียนจบที่เมืองไทยหมดแล้ว แล้วเขาก็ลองสมัครงานที่นี่ แล้วบริษัทก็สปอนเซอร์ให้เขาย้ายมาอะไรเงี้ยค่ะ background มันต่างกันมาก เพราะฉะนั้นมันจะมีแค่บางอย่างที่เขาสามารถจะคุยกันได้ เช่น เรื่องการอาศัยในเนเธอร์แลนด์ว่ากระทะต้องซื้อยังไง เมืองนี้มีร้านเอเชียไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันคุยกันได้ แต่ว่าถ้าแบบลงลึกกว่านั้น ถ้าแบบเป็นเรื่องการเมืองอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่background มันต่างกันเนาะมันจะคุยกันได้ยากหน่อย
แต่บุญบาปนี่เมืองนี้เป็นเมืองที่จัดงานไฮไลท์นะก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะเอาจริง
พูดถึงเมืองนี้ใช่ไหมคะ
ใช่มากกว่าเมืองอื่นๆด้วยซ้ำขนาดที่นินพูดว่ามันมีความแตกต่างกันมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หนูมองว่าเป็นที่กลุ่มคนจัด
ที่กลุ่มคนจัดค่ะ
อ่ะถามนายบ้างรู้สึกไงกับการออกมาจัดกิจกรรมทางด้านการเมืองแบบนี้
คือจริง ๆ แล้วอ่ะพวกเราเริ่มเคลื่อนไหวเมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนเนาะช่วงที่เริ่มแบบประท้วงรัฐบาลเผด็จการนะคะเราก็เลยรู้สึกว่า เราอ่ะชอบการรวมตัวกลุ่มกันอย่างนี้ เพราะว่าเรามี mindset เดียวกันจุดมุ่งหมายเดียวกัน มันทำให้เราอ่ะเข้าใจกันง่าย คือไม่ต้องพูดอะไรก็เออก็เข้าใจกันน่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะชอบที่จะมี community แบบนี้ แต่ว่าเราไม่ได้อยากเน้นว่าแบบว่าเฮ้ยเราต้องลงลึกด้านการเมืองเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเราอ่ะอยากเปิด community เพื่อให้ expat หลาย ๆ คน ก็คือคนไทยที่ย้ายมาหลาย ๆ คนเนี่ยรู้สึกเหมือน feel at home in Netherlands
เออ ดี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 ก็งั้นเดี๋ยวกลับมาทางนินต่ออันนินแล้วไหนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่างานวันเนี้ยที่จะจัดขึ้นตอนบ่ายเนี่ย
ค่ะ
คร่าวๆเลย หนึ่งมีจุดประสงค์อะไรต้องการที่จะ achieve อะไร
ค่ะ
นะฮะแล้วสองเนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงไหนอะไรยังไงบ้างนอกจากว่าความน่าสนใจคือวิทยากร
ค่ะ
Of course
วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยก็คือเราอยากจะพูดถึงเรื่องการเมืองในไทยด้วยเพราะว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะเราไม่อยากให้มันหายเงียบไปตามกาลเวลาเนาะ
โอเค
แล้วทีนี้ก็คือเรามีแนวคิดที่เราจะก่อตั้งสมาคมที่เราจะคอย support กลุ่มคนที่ทำงานในเนเธอร์แลนด์นะคะก็คือส่วนมากพวกที่แบบเป็น expat พวกเนี้ยเขาจะอายุรุ่นรุ่นเดียวกับเรา
โอเค
gap ช่วงแบบ 25ถึง40 อะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วเราก็คิดว่าคือมันมีกลุ่มที่ support นักเรียนไทยแล้ว มันมีกลุ่มที่ support คนที่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่แบบตามสามีแล้ว แต่กลุ่มคนทำงานจริงๆอะค่ะ มันยังไม่มีตรงนี้ และข้อมูลมันหายากมาก เช่น ถ้าเราถูกนายจ้างเอาเปรียบเรื่องงานตรงเนี้ยเราต้องไปอ่านกฎหมายข้อไหน หรือเราจะต้องไปปรึกษาองค์กรหรือหน่วยงานไหนอะไรเงี้ยค่ะ มันหายาก ทีนี้เราอ่ะก็เลยมีแนวความคิดว่าเราอ่ะจะรวบรวมคนที่มีประสบการณ์ เรื่องนี้มาแล้วเราก็ตั้งกลุ่มคอยเป็นทีมให้คำปรึกษา แล้วเราก็วางแผนว่าเราจะมีกิจกรรม แล้วเราก็จะมีเวิร์กช็อปเพื่อที่จะขยาย connection ไปด้วย คือเรามีแนวคิดว่าคนที่ทำงานนะคะเขามาอยู่ที่เนี่ยเขาจะโฟกัสแต่เรื่องงานกับชีวิตเขา แล้วเขาก็ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นภาษาดัชด้วยอะหลาย ๆ อย่างอะ มันก็ต้องการคนที่เขาเข้าใจภาษาหรือว่าเขาสามารถที่จะหาคนที่ช่วยเหลือได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปนี่คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองนะมันเบลอเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตทั่วไปถึงเป็นชื่อของ
ใช่ใช่
expat ถูกไหม
ใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ยมันเริ่มมาจากการเมืองจริง
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราสังเกตได้ว่าคนที่มีแนวคิดทางการเมืองเดียวกับเราอ่ะ
เออ
เขาอยู่ในวัยช่วงเดียวกับเรา
อันนี้ตลกมากนะคือ
ใช่มันเป็นเรื่องบังเอิญ
อัน นั้นมัน reverse นะ
ค่ะ
ที่อื่นเนี่ยมาคุยกันเรื่องอื่นก่อนแล้วค่อยไปสู่การเมือง
ค่ะ
อันนี้การเมืองแล้วไปสู่เรื่องอื่นก่อนอ่ะ
ใช่ค่ะ
กลับมาทางไนท์บ้าง
ค่ะ
ไนท์มองการเมืองไทยตอนนี้เป็นไงบ้าง เอาสั้นๆ
โห สถานการณ์ตอนนี้นะ <laughs> ก็คือ
อยากกลับบ้านไหม
<laughs>
roller coaster มาก
เอาเวลากลับไทยเนี่ยอยากกลับไปเพื่อท่องเที่ยว
เออ
ไม่ได้ว่าอยากกลับไปใช้ชีวิต
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือสวยๆเดินสยามสวยๆไป spend money
แต่กลับไปอยู่คงไม่ละ
กลับไปอยู่คงไม่ค่ะ
ทำไมเหนื่อยใจมากหรอการเมืองเธอ
มันไม่เชิงหรอกเพราะตอนนี้อ่ะเรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแต่การเลือกตั้งเนี่ย
แบบใด
เป็นการเลือกตั้งแบบใดที่เราทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วก็
เออ นี่พูดอย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่เพื่อไทยอะสิ เธอไม่ได้แบกเหรอ
ไม่อันก็ไม่ใช่นางแบกค่ะก็ขอออกตัวว่าไม่ใช่นางแบกนะทีนี้
โอเค ได้อ่ะก็คือรู้สึกหนักใจ
หนักใจหนักใจเอาจริงๆอ่ะมันก็ทำให้ประเทศไทยอ่ะมันเดินหน้าต่อเนาะอันนี้เราก็ดีใจมากๆเพราะจริงๆแล้วอ่ะคนที่อยู่ต่างประเทศอ่ะทุกคนแหละอยากให้ประเทศไทยอ่ะเดินเดินก้าวหน้าต่อมันไม่มี
ถูกต้อง
อืม
ใครที่แบบว่าไม่อยากอยู่ประเทศตัวเองหรอก
เข้าใจ
อืม
แล้วก็อยากให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวหน้าต่อไปใน เราเรียกว่าด้วยประชาธิปไตยละกันแล้วก็ด้วยเสียงของเราและสิทธิ์ของเราอย่าง
เยียบ
อืม
แท้จริง
อ่ะสั้นๆมาถึงตอนนี้ละคำสุดท้ายจริงๆอยากเห็นอะไรในเมืองไทย
โอ้เอาแบบตรงๆเลยเหรอ
เออ
อยากเห็นคุณพิธาได้โอกาสในการเป็นนายกค่ะ
เธอเป็นติ่งส้ม
ไม่หนูว่าไม่ได้ติ่งหนูติ่งพิธา
แล้วติพิธา
หนูเมนพิธา
โอเคเอาล่ะเข้าใจได้เข้าใจได้เอางี้ขอสรุปงี้แล้วกันนะครับเราคิดว่าสิ่งที่ทั้งสองคนพูดเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวหรอกว่าเชียร์พรรคไหนเป็นอะไรพิเศษ
อืม อือฮึ
เราเชื่อมั่นในหลักการประชาธิปไตยอ่ะคือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าพรรคที่ชนะเลือกตั้งก็สมควรได้รับ
ค่ะ ควรได้รับโอกาสอ่ะ
สิทธิ โอกาสสิทธิโอกาส
ใช่
อือฮึ
ในการเท่านั้นแหละ
ค่ะ
คือสมมติถ้าเกิดว่าเพื่อไทยได้อันดับหนึ่งนะเพื่อไทยก็ควรได้รับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ไง
อืม
ใช่ไหมฮะก็
เราก็ไม่ควรมีระบบที่เป็นแบบสวคอยมากีดกันนะมันเป็นระบบที่มันทริกกี้อ่ะ
สวโหวตให้ อือฮึ
อืม
เอาละฝากไว้นะคะสองคนคนไทยจากประเทศเนเธอร์แลนด์ที่ห่วงเรื่องเมืองไทยนะฮะอยากเห็นเมืองไทยพัฒนาต่อไปแล้วก็ให้มีการแก้ไขในจุดที่มันควรต้องแก้ไขอ่ะเนาะ
ค่ะ
เอาละวันนี้ล่ะก็ได้รู้เรื่องราวของคนสองคนที่อยู่เมืองนอกนะฮะในสองอาชีพแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการตั้ง community ที่นี่แล้วก็การช่วยเหลือคนไทยอื่นๆนะฮะหวังว่าเราคงจะกลับมาทำกิจกรรมกับกลุ่มไทย
ค่ะ
Expat
ค่ะ
Club
L In NL ค่ะ
in NL นะฮะคือในประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะแล้วก็การมาครั้งแรกเนี่ยแบบว่าประทับใจมากแล้วงานจะมีขึ้นในบ่ายวันนี้หวังว่าก็คงจะประทับใจเช่นเดียวกัน
เพราะมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แล้ว
และแน่นอนว่าประเทศนี้เนี่ยจะกลับมาอีกกลับมาทำกิจกรรมบ่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะกลับมาเจอน้องทั้งสองคนถึงแม้ว่าจะย้ายออกไปจากเฮกแล้วก็ตามนะ
ค่ะ ยังไงก็จะดันด้นมาค่ะ
อ่ะงั้นวันนี้เรา3คนลา ท่านผู้ชมไปก่อนจากใจกลางของกรุงเฮกนะครับ
กรุงเฮก
แล้วไงจะกลับมาเจอกันในโอกาสหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
อันนี้คุยเรื่องอะไรคะ
การเมืองเดี๋ยวชงเอง
โอเค
เอาล่ะ ตรงนี้เราอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกลางเมืองเลยค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ไมค์ไม่เข้าเดี๋ยว
จะตรงใจกลางเมืองเลย
เอาล่ะ ตรงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย
ค่ะ
อ่ะถามนายบ้างแล้ว รู้สึกไงกับการออกมาจัดกิจกรรมทางด้านการเมืองแบบนี้ เห็นข้างหลังนี่เป็นกังหันลมใช่ไหมก็คงจะเดาออกนะฮะว่า ดิฉันยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์นะ
ดีค่ะ
แมงปอนะฮะ แล้วก็ตาลนะครับ
เมืองนี้ชื่อซานเซสคันค่ะ
นี่เธอไม่ได้มั่วนะ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
เธออย่านึกนะ ว่าฉันไม่รู้ภาษาดัช
คนที่แบบอยู่ในสังคมที่ดีอ่ะมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วหนูก็ได้ privilege เยอะมาก
อ่า
เยอะมากจากการจบเป็นทันตแพทย์ที่เมืองไทย
เออเออ
จากชีวิตลูกของคุณครู กลายเป็นคุณหมอ มาอยู่ที่โรงพยาบาลทุกอย่างได้หมด แต่ไอ้การได้แบบนั้นอ่ะ มันกลับเป็นจุดเปลี่ยนของหนูนะ
เออจริง
ใช่มาตั้งแต่ตอนอายุ 15 แล้วก็เป็นความโชคดีมากที่ได้ออกจากระบบการศึกษาไทยตอนนั้น
เออ เออ
<laughs> แล้วหลังจากนั้นเราได้มีโอกาสไปเรียนต่อ แล้วคือเข้าไปเรียนใน ER พอไปเรียน
เออ
ER เราค้นพบอย่างหนึ่งว่าเราชอบทำแผล
เออ เธอออกมาจากเมืองไทยตั้งแต่อายุ15เธอจะมายุ่งวุ่นวายอะไรอีกอะ
เสือกไงคะอาจารย์
เกรดมหาลัยอ่านทุกอย่างใช่
transcript transcript
transcript ของเรา เขาบอกว่า โอเค ฉัน accept ฉันเชื่อว่าคุณคือทันตแพทย์ เพราะว่าสิ่งที่คุณเรียน เรียนโคตรเยอะเลย
เยอะเยอะกว่าประเทศในตะวันตก
เยอะมาก
ชื่อกลุ่มอย่างเป็นทางการคือ
Thai
Express
Expat Club
Club
NL
NL
เออเยอะ
TEC
เราเป็นห้องจำอยู่หน้าห้อง
No seriously พูดได้เหรอ
อ๋อโอ้
นี่เธอ พูดภาษาไทย อยู่ที่กรุงเทพฮะ
กรุงเทพผมเคยไปกรุงเทพผมเรียนภาษาไทยที่โน่นครับ
เธอมี
โอ้
Special guest.
เกรด
เจอแต่แล้วเจอ
ไม่มีเพื่อนคนไทยมากๆ
นี่ไงนี่ไง